เผยทีเซอร์ใหม่ Redmi Note 11 Series รองรับชาร์จไว 120 วัตต์ วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช็อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับ ลดล้างสต็อกกว่า 50% Flash Sale ลดสูงสุด 90% และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิ้งก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เรียกว่ามีข้อมูลออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับสำหรับ Redmi Note 11 Series ที่จะเปิดตัวที่ประเทศจีนในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Redmi ได้ปล่อยทีเซอร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดครับ ก็ได้ยืนยันสเปคชาร์จไวในรุ่นนี้ครับ จากภาพทีเซอร์ที่เผยมาได้ยืนยันว่า Redmi Note 11 Series จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของตระกูล Redmi Note ที่รองรับชาร์จไวสูงถึง 120 วัตต์ ที่เป็นสเปคชาร์จที่เสี่ยวมี่ใช้ในสมาร์ทโฟนเรือธงครับ ซึ่งซีรีส์นี้คาดว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นคือ Note 11 Note 11 Pro และ Note 11 Pro Plus ซึ่งชาร์จไว 120 วัตต์ ก็น่าจะอยู่ในรุ่นท็อปของซีรีส์ครับ ตามข้อมูลที่เผยมาก่อนหน้านี้อ้างว่า Redmi Note 11 Pro Plus จะมีสเปคส่วนใหญ่ที่เหมือนกับ Redmi Note 11 Pro โดยที่รุ่น Pro จะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 920 มีชาร์จไว 67 วัตต์ ส่วนในรุ่น Pro Plus ก็น่าจะมากับชิปเซ็ตที่ดีกว่า และเทคโนโลยีชาร์จไวที่เหนือกว่าด้วยครับ คาดว่า Redmi Note 11 Pro Plus จะมีหน้าจอ AMOLED มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 1200 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 3.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีลำโพงคู่ มีมอเตอร์ X Axis Linear มีเซ็นเซอร์ IR Blaster และ NFC มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Mitsuro Black Land Charo Dream Galaxy และ Time Quick Purple ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์และมีรุ่นความจุ แรม 6 GB ROM 118 GB แรม 8 GB ROM 118 GB และแรม 8 GB ROM 256 GB ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ